สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam อ<laughs> ายมาก พอยิ้มมีแต่คน ลูกค้าบอกว่ามาที่ไรก็อาจเมื่อนั้นนะคะก็ไม่รู้จะไปอาจที่ไหนนะคะมาดูค่ะมา พี่จะพาไปดูน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบหกปีค่ะ เพิ่งไปเซ็นสัญญากับช่องสามมาเมื่อวันนี้นะเมื่อเช้า เซ็นมาปุ๊บนี่มาดูมาดูรูปกันเดี๋ยวไม่ให้ดู อ่าเห็นเปล่า เห็นปะ ชื่อน้องอะไรนะ ชื่อน้องเดียเดียเหรอคะลูกนี่อายุสิบหกนะคะน่ารักมากๆสูง ร้อยหกสิบนิดๆนะคะน่ารักอยู่ ผมยาวตรงจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันมาดูอ่ะมาส่องดูมาทักทายน้องนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะนั่งดัดผมอยู่นะคะดัดดิจิตอล โจทย์ก็คือปลายสะบัดปลายให้มันให้ดูผมเยอะๆคือผมน้องอะผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะแล้วมาดูนะคะดูเทคนิคนะคะ พี่แจ็คจะดัดแต่ปลายสะบัดให้นะคะ
เดี๋ยวไก่รอข้างนอกแป๊บนึง
แล้วก็มานี่เลยมามาดูรูป นิดนึงเอายอด นี่ ลูกค้าบอกว่า อันนี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม นี่พี่แจ็คจะให้ดูคนคนหนึ่งจะให้น้องดูกัน ไม่ได้เตรียมรูปเอาไว้ด้วยนะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า จะแนะนำคลินิกอยู่คลินิกหนึ่งให้ไปทำนะคะ อ่าอยู่ไหนนะ คลินิกเสริมความงามนี่นี่มานี่ไม่ใช่ พี่โจ้เปิดที่ไม่ไม่นี่ อ่ะมาดู เห็นปะ เห็นไหมหน้าเหลี่ยมๆอันนี้พี่แจ็คนะอันนี้พี่แจ็คกับแฟนมาก่อนนู้นนะคะอันนี้ดูหน้าพี่แจ็คเท่านี้นะคะหน้าเท่ากระด้งเลยนี่เห็นไหม เออ อ่าทุกวันนี้ก็กระด้งอยู่นะคะอันนี้อันนี้กับคุณพ่อนะคะพ่อคุณหรือคุณพ่อก็ไม่รู้นี่นี่เหลี่ยมนะคะ นี่ตอนนี้หน้าอย่างนี้นะคะไปโบท็อกซ์ธนพรคลินิกหรือเปล่านะดูด้วยวันนี้ผู้จัดการและผู้จัดการหลายๆสาขามาทำผมนะคะ เดี๋ยววันไหนไป ลูกค้าโต๊ะหลายๆโต๊ะเนี่ยเขาจองที่จะไปโบท็อกซ์กันแล้วนะคะ เออ มีหลายสาขานะเพิ่งเปิดสาขาสยามดังมาก อยู่ตรงข้ามมาบุญครองนะคะ มีร้านธนพรคลินิกธนพรเพิ่งเปิด คนไหนสะดวกสีลมก็ไปสยามก็มาที่นี่นะคะใกล้ๆนะคะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมาติดตามดูน้องเดียอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปแอบส่องแอบส่องไกลๆแอบส่องไกลๆดูเจ้าของคลินิกนู้นนิดนึง คุณธนพรนะคะ ค่ะ เจ้าของคลินิกนะคะคนไหนอยากได้ส่วนลดอะไรมาเม้นด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จะจัดให้ เออ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะค่ะมาดูนี่นะคะมาส่องดู
ฝาแฝดใช่ไหมพี่
อ่าไม่ใช่ฝาแฝดนะคะไม่ใช่ ไม่ใช่อินจันหรืออะไรนะคะอันนี้ลูกค้ามาด้วยกันนะคะ ลูกค้ามาด้วยกันแล้วก็อยากเมาส์กันแล้วก็เดดัดดิจิดัดดิจิตอลคู่ค่ะ ใช่ดัดดิจิตอลคู่ร้านนี้ร้านเราขึ้นชื่อก็คือดัดดิจิตอลสวยนะคะ ทำสวยแล้วแอบส่องไปตรงนู้นอีกนิดนึงแอบส่องน้องเดียนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ร้านขึ้นชื่อเรื่องดิจิตอลดัดผมแล้วเป่าอย่างเดียวค่ะ ลอนคลายหมดพูดเล่น เป็นทรงพูดเล่นเออพี่เลยอยากให้น้องๆดูนะคะเดี๋ยวหารูปอยู่ไม่เจออยากจะให้เห็น อยากจะ คาดว่าน้องๆคงติดตามดูจาก จากอะไรนะเขาเรียกว่าจาก Socialcam ละ ที่ดัดดิจิตอลนะคะ ผมไม่แห้งไม่เสียแต่ถ้าผมหนีบบ่อยๆเงี้ยพี่ก็ไม่ทำให้นะมันไม่ค่อยเป็นรอน ลองมาดูเดี๋ยวเอาตอนสุดท้ายนะมาดูน้องเดียกับลูกค้าสองคนเนี้ย ดัดดิจิตอลเป็นยังไงนะ ค่ะ เป็นยังไงคะน้องเดียเสร็จแล้วดูปลายผมน้องเดียก่อนนะคะ ดูผมดูผม
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนหน้า
แอบน้องเดียสวยมากพูดเล่นนะคะก้มก่อนนะลูกก้มก่อน อีกหน่อยนะคะทุกคนจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องเขานะคะ ช่องสามช่องสามจ้า สะบัดหัวกลับเลยจ้าเปี้ยว อ้าวเห็นไหมเนี่ยลูกสาว เป็นยังไงบ้าง อืม ไม่ได้ใดเป่าอย่างเดียวนะคะเป็นยังไงบ้างเนี่ย อุ้ยผมเยอะมากอ่ะเดินใส่รองเท้ามาโดดด้านมาละ มาดูน้องก่อน สวยผมใหญ่ผมเยอะนะคะเดี๋ยวน้องจะรองเท้ามาลูกมา มาส่องผมลูกค้าไม่ต้องสอนกระเทยแก่นะคะ หน้าตาสวยเวอร์ ดีขึ้นแล้วลูก เดี๋ยวยังไงน้องเดียเบอร์พี่ไปนะคะเจอผู้ชายที่ไหนแจกให้หน่อย ถ้าผู้ชายมาขอเบอร์หนูให้เบอร์พี่ไปนะลูก เออ แอบส่องในกระจกนิดนึงค่ะ ชอบเนาะ นี่ผมแบบนี้นะคะอุ้ยเมื่อกี้มาอ่านหลังหนูตรงลูก อ่ะ เพื่อนเพื่อนชาว Socialcam นะคะ ดูนิดนึงอันนี้พี่ช่างนานาดัดผม นี่ผมมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป่า นี่ ผมเยอะนี่เราเอาแค่ปลายผมนะ อันนี้เราแค่ปลายผมนี่ พี่สาวหลับไปแล้วคอหักไปแล้วพี่สาวก็หลับไปแล้ว โอเคจะเอาอะไรมาใส่ให้น้องนิดนึงไหมค่ะ
ได้ค่ะได้ได้
อืม อายุสิบหกใครจะเชื่อว่าลูกสาวอายุสิบหก เดี๋ยวต้องช็อต ถ่ายรูปนิดนึงค่ะ คนไหนอยากได้นะ มานะคะมีหลายคนเมื่อกี้ในช่างนานาเขาทำให้เดี๋ยวนิดนึงก่อนค่ะ
อยากถ่ายอยากถ่ายนะอยากถ่าย
อืมเดี๋ยวเขาหมดว่ามงกุฎเลยนะคะ ค่ะ สวยไหมคุณนัทผมเยอะเนาะ
พอแล้วพอแล้ว ชอบเวลามันสั้นประมาณนี้เมื่อก่อนเหมือนแบบชอบให้มันยาวให้มันมีฟู
อืม สวยสวยค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ จองได้นะคะดิจิตอลนะคะโอเครู้เรื่อง